สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารฟุตบอลไทยและก็ข่าวเจลีกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป เริ่มต้นกันที่ลือหนักเมืองกาญจน์เลือกโค้ชจุนคุมทัพแล้ว เมืองกาญจน์ยูไนเต็ดนะครับแชมป์ไทยลีกสามโซนตะวันตกที่เพิ่งแยกทางกับโค้ชโป้งนะครับกฤษณะสิงห์ปรีชาได้ตัดสินใจที่แต่งตั้งกุนซือคนใหม่เข้ามาสารงานเพื่อคุมทัพค้างคาวมหากาพย์ต่อแล้วเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดสู้ศึกไทยลีกสามรอบแชมเปี้ยนลีกที่มีการจับฉลากแบ่งสายวันที่ยี่สิบแปดมกราคมที่ถึงนี้โดยเริ่มการแข่งขันวันที่ หกถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดมีข่าวหลุดออกมาว่าทางสโมสรได้มีการตัดสินใจเลือกทางโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทีมชาติชุดใหญ่ที่มีอากิระนิชิโนะเข้ามาคุมทัพมาร่วมงานด้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากก่อนหน้านี้นะครับมีแคนดิเดตอยู่สามรายด้วยกันได้แก่โค้ชคสช.สมชายมากมูลกุนซือทีมลำปาง เอฟ ซี มาสมิทากิกุนซือระยอง เอฟ ซี และก็โค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดผู้ช่วยโค้ชทีมชาติไทย สำหรับประวัติการทำงานด้านผู้ฝึกสอนของโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดเคยคุมทีมอย่างบุรีรัมย์ เอฟ ซี พัทลุง เอฟ ซี และก็รังสิต เอฟ ซี ภูเก็ต เอฟ ซี บางกอกกลาส เอฟ ซี อยุธยายูไนเต็ด เยาวชนทีมชาติ ยู สิบเก้า ปี ล่าสุดนะครับเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยนะครับอากิระนิชิโนะคุมทัพอยู่ตอนนี้ สำหรับข่าวต่อไปครับ สื่อเวียดนามเลือกซิโก้โค้ชยอดเยี่ยมวีลีกนัดที่สอง ล่าสุดนะครับสื่อดังของเวียดนามนะครับได้ออกมาประกาศทีมยอดเยี่ยมประจำนัดที่สองของศึกฟุตบอลวีลีกปรากฏว่าซิโก้นั้นถูกรับเลือกให้เป็นยอดเฮดโค้ชประจำสัปดาห์พร้อมกับเผยเหตุผลว่าซิโก้นั้นแก้เกมได้อย่างยอดเยี่ยมในการเปลี่ยนเกมครึ่งหลังและมีการวางเทคนิคที่ดีจนทำให้ฮองอัญญาลายนั้นกลับมาเก็บสามแต้มแรกได้ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปนะครับของฮองอัญญาลายนั้นจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ บินดิน เอฟ ซี ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ สำหรับข่าวต่อไป ปลดฟ้าผ่าลำปางแยกโค้ชสมชายตั้งวิริยุทธ์มือขวาเซอร์เดสคุมแทน โค้ชคสชนะครับสมชายมากมูลแยกทางกับทีมลำปาง เอฟ ซี เป็นที่เรียบร้อยหลังจากทางสโมสรเองมีการเปลี่ยนบริหารชุดใหม่เข้ามาสารงานต่อจากชุดเก่าแล้วก็มีการเจรจาเคลียร์ปัญหาเรื่องเงินที่ค้างคาใจกันแบบลงตัวเรียบร้อยรวมถึงการจ่ายเงินชดเชยจากการยกเลิกสัญญาขณะที่ทีมบริหารชุดใหม่ได้มีการแต่งตั้งให้ครับโค้ชแขกวีรยุทธ์นะครับอดีตมือขวาของเจเด็ดมีลาภที่เคยทำทีมการท่าเรือ เอฟ ซี เข้ามาทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนแทนในช่วงเวลานี้ โดยทางโค้ชคสช.เองนะครับได้มีการกล่าวให้สัมภาษณ์หลังแยกทางกับลำปาง เอฟ ซี ว่า เป็นการจากกันด้วยดีตามวิถีของนักฟุตบอลอาชีพ ซึ่งผมเองก็เข้าใจแม้ว่าจะเข้ามาคุมทัพได้ไม่นาน แต่ก็มีความผูกพันที่ดีกับนักเตะและก็แฟนบอล ก็ขอบคุณบอร์ดบริหารที่ผ่านมา นักเตะและก็แฟนบอลของสโมสรทุกคน หลังจากนี้จะติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมต่อไป เพื่อให้ไปสู่เป้าหมายเพลย์ออฟเลื่อนชั้นให้ได้ ส่วนอนาคตผมเองก็พร้อมที่จะรับงานต่อทันที ทั้งนี้ฝ่ายบริหารสโมสรลำปาง เอฟ ซี นะครับก็ได้มีการประชุมหารือเคลียร์ใจกับนักกีฬา และก็สตาฟโค้ชพร้อมเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย เพื่อแจ้งทิศทางของทีม รวมถึงเรื่องเงินเดือนตามที่ข่าวลือตามสื่อนะครับ แล้วก็ได้ข้อสรุปที่น่ายินดี และก็เป็นที่น่าพอใจของทุกฝ่าย โดยทุกคนพร้อมใจที่จะร่วมมือกันสู้ต่อไป เพื่อให้ทีมนั้นไปสู่เป้าหมาย และก็โปรแกรมการแข่งขันที่เหลือสำหรับทีมลำปาง เอฟ ซี นะครับรั้งอยู่อันดับที่ เก้า ของตาราง ลงสนามไปแล้วทั้งหมด สิบแปด นัด มีอยู่ ยี่สิบสาม คะแนน ซึ่งยังมีพื้นที่โควต้าเพลย์ออฟเลื่อนชั้น เนื่องจากตามหลังโควต้าสุดท้ายอันดับที่ หก นะครับของตารางอยู่เพียง เจ็ด คะแนน แล้วก็เกมลีกนัดต่อไปเนี่ยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอันดับที่ สี่ อย่างแพร่ยูไนเต็ดในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ สำหรับข่าวต่อไป ทากิยังอยู่ระนองคัมแบ็กซ้อมหลังเคลียร์เงินแล้วบางส่วน ระยอง เอฟ ซี กลับมารวมตัวกันซ้อมอีกครั้งหนึ่งหลังจากทีมมีการเคลียร์เงินเดือนที่ค้างอยู่ในบางส่วน ในขณะที่ซามาทากิยังอยู่กับทีมแม้ว่ามีข่าวเมืองกาญบุรีนั้นให้ความสนใจในการดึงตัวไปคุมทีม หลังจากที่มาสมิทากินะครับสั่งลูกทีมระยอง เอฟ ซี งดซ้อมในช่วงที่ผ่านมาจากเหตุที่นักเตะภายในทีมไม่ได้รับเงินเดือนมาหลายเดือน จนกว่าจะรับเคลียร์เงินค่าเหนื่อยให้ ล่าสุดฝ่ายบริหารของระยอง เอฟ ซี นะครับมีการตัดสินใจเคลียร์เงินเดือนที่ยังค้างคาบางส่วนให้กับนักเตะที่มีสูงมากนัก เพื่อให้ทีมนั้นกลับมาซ้อมต่ออีกครั้งในวันนี้ โดยมีสองแข้งต่างชาติตัวใหม่นะครับอย่างบูโน่เปาโลหัวหอกบราซิลและก็อดัมมิเตอร์แนวรับชาวอังกฤษนะครับมาซ้อมในวันแรกด้วย นอกจากนี้นะครับมาซามิทากินะครับเทรนเนอร์ชาวญี่ปุ่นเนี่ยที่ตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากเมืองกาญยูไนเต็ดทีมไทยลีกสามนะครับในการดึงตัวไปคุมทัพ ซึ่งล่าสุดนะครับอยู่กับทีมต่อโดยมาคุมทัพม้านิลมังกรซ้อมก่อนบุก เอส จี จี เมืองทองยูไนเต็ดต้นกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ สำหรับข่าวต่อไป เกมตกค้างนกใหญ่ช้างเผือก วันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้ ไทยลีกสองนะครับมีการยืนยันเกมตกค้างระหว่างชัยนาทฮอนบินกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดที่จะตรงการแข่งขันวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ เกมนี้เลื่อนมาจากวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ระลอกที่สอง ทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเนี่ยเลือกปิดสถานที่ออกกำลังกายอย่างสนามพลองสเตเดียมเวลานั้นเนี่ยซึ่งล่าสุดนะครับไทยลีกจำกัดเนี่ยได้ออกมากำหนดวันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะ เล่นกันในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ซึ่งตรงกับโปรแกรมฟุตบอลช้าง เอฟ เอ ครับ ซึ่งทั้งสองทีมไม่มีโปรแกรมลงเตะพอดี ทั้งนี้ก่อนฟาดแข้งทั้งสองทีมจะต้องมีการส่งตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ล่วงหน้าอีก สอง วันอีกด้วย ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารฟุตบอลไทยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับข่าวสารใหม่ๆ จากช่องของเราทุกวัน สวัสดีครับ